รามปดัสสมิงสมเยมเยอันเยติอันอาอิเมธัมมากุศลธนาขันโทสัญญา
นะโมตัสสะภะคะวะโต
โหรายิทังวะยังทุเลวาสันติเก ตุปัจจโย
รูปังอนิจจัง นามรูปังทุกระหว่างบนสายโยงนะครับที่ผ่านตามฝังครับตามฝังฝังครับ
โลโภ
นั่งอยู่กับที่เฉยๆก่อนบนสายโยงนะครับที่ผ่านตามฝังครับตามฝังฝังครับ ครับปล่อยโดยตั้งใจประนมมือ
อนิจจาวัฏสังขาราอุปา
พระคุณเจ้าเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับลำดับต่อไปนะครับเตรียมที่ตรวจน้ำ ตั้งใจตรวจน้ำอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้กับคุณพ่อสายยุทธคงจาตรี
นันดาลปัญจโยสามนันดาลปัญจโยสาจโยอุปาณิสยปัญจโยเมวะอิโตทินังเทนานังอุปปติ อิทิตังปริลัง
โย วิวันจันตุสัมมโรโควินาศติกายุโกภวะ
สัมเพปุรินตุสังกปาจันโทปนาลโสยถามณิโชติระโสยถา วิวันยันโตธัมมโรโควินาศภวะ โนสุขัง พลัง
ปฏินังตุมเหหิวะธัมมานุภาเวนะ
ขอขอบคุณนะครับบรรดาพี่น้องที่เคารพบรรดา ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงของคุณอาติ่งก็ดีของ คุณพ่อสายหยุดก็ดี ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับนะครับบรรดาพี่น้องที่เคารพบรรดาญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงของคุณอาติ่งก็ดีของ คุณพ่อสายหยุด
เราทำไปแล้วนะ ออก
ได้มาร่วมคงชาตรีนั้นได้เป็นศิลปินร่วมกับค่ายเพลง
สังฆิเตนะสังฆิเตนะสังฆิโออนุรังคณาภะ
ที่เคารพนะครับที่ได้มามอบให้กับ